สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้ควรจูนตัดหญ้าตัดอ้อยให้บัวบานกินอยู่ค่ะ วันนี้ค่ะ มาดูเลยค่ะ ไปถามควรจูนก่อนค่ะ ควรจูนทำอะไรค่ะ
ตัดอ้อยให้ช้างครับ
อ๋อควรจูนตัดอ้อยให้บัวบานอยู่ค่ะ อ้าวควรเจียวทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ควรเจียว
มาช่วยตัดอ้อย
เป็น อ๋อมาช่วยตัดอ้อย
ครับผม
อ๋อควรเจียว ควรจูนกำลังตัดอ้อยกำลังเสร็จค่ะตอนนี้ค่ะ วันนี้ควรจูนขยันมากเลยค่ะ วันนี้ สงสัยกินยาไม่เขย่าขวดแล้วนี่ควรเจียวนี่โอ้ควรจูนกับควรเจียวนี่ โอ้ วันนี้พิเศษเลยค่ะ วันนี้พิเศษให้น้องบัวบานกับ เจ๊ไพบูลย์บ่
แม่น
อ๋อกับเจ๊ไพบูลย์ค่ะ
งานพิเศษต้องเต็มที่อยู่แล้วครับ
งานพิเศษวันนี้ควรจูนบอกว่า วันนี้เป็นงานพิเศษเลยค่ะ วันนี้ต้อง พิเศษเลยค่ะ วันนี้ วันนี้ควรเดียไม่อยู่เลยวันนี้
อาบน้ำครับไปอาบน้
โอ้ ลุยเต็มที่เลยค่ะ วันนี้ค่ะ ตัดเสร็จแล้วหอบไปให้บัวบานกินต่อเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อ้าวคนจุนแบกย่ามาแล้วค่ะแบกอ้อยมาแล้วเอามาให้เจ๊ไพบูลย์กับ บัวบานค่ะ บัวบานได้กินแล้วค่ะ วันนี้กินอิ่มเลยค่ะ บัวบานไม่กินแล้ว ขออย่างเดียวเลยค่ะบัวบาน วันนี้บัวบานตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้ มีคนมาบ้านบัวบานเยอะแยะเลย นู่นแม่ของน้องเมษาก็มาด้วยค่ะนู่นอุ้มเด็กมาด้วยค่ะ น้องเมษาค่ะ แม่ของน้องเมษาค่ะ โอ้บัวบานกินอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ สงสัยอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ย่าของ คุณยายกับคุณตาปลูกไว้ค่ะ ไว้ให้บัวบานกับเจ๊ไพบูลย์กับช้างทุกเชือกของคุณยายได้กินค่ะ ดูเลยค่ะ อ้อยก็มีค่ะ ขนุนก็มีค่ะ โอ้มะยม ต้นมะยมก็มีค่ะนู่น เต็มเลยค่ะดกเต็มต้นเลยค่ะ วันนี้ ดูผลไม้เต็มเลยค่ะ วันนี้ โอ้บัวตุมบัวลอยบัวหลวงก็มาค่ะวันนี้ มาแล้ว นี่มาแล้วค่ะมาแล้วสงสัยไม่มีคนอยู่บ้านค่ะบัวตุมบัวลอยได้มาที่นี่ค่ะ มาหมดทุกตัวเลยค่ะวันนี้ ดูเลยค่ะเจ้าของมาอยู่วันนี้น้องหมามาด้วยค่ะวันนี้ เขาหยอกกันแล้วค่ะเขาหยอกกันแล้ว โอ้สงสัยหยอกกัน วันนี้เค้กมาเต็มเลยค่ะวันนี้ วันนี้จะไปทำคนจูนกันค่ะวันนี้คนจูนกินข้าวแล้วยังค่ะกับคนเกียวค่ะ
ไม่เป็นไรตัวหมุนมาสนั่น
กินข้าวแล้วบ่
งัวครับ
อ้าว วันนี้คนจูนกินข้าวแล้วยังคะ
ยังครับ
ตอนไหนจะกินค่ะ
เดี๋ยวค่อยกินครับยังไม่หิว
อ๋อ ไม่ใช่พรุ่งนี้เหรอจะกิน กินพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ไม่กินหรอก วันนี้อดเอาก่อนวันนี้เจ๊ไพบูลย์วันนี้แต่งตัวสวยเลยค่ะวันนี้ค่ะ โอ้
ไทยครับไปบนโลก
วันนี้บัวบานไม่ได้เขียนข้างหน้าค่ะบัวบานค่ะ เจ๊ไพบูลย์เขียนข้างหน้าจะยังสวยเลยค่ะวันนี้ วันนี้พ่อของ หน้าข่าววันนี้ในดอกไม้สวยค่ะวันนี้ อันนี้ช่องอะไร
ทำมากินครับ
ช่องทำมาหากินข่าววันนี้
กินแล้วนี่
วันนี้
กินบุทันอิ่ม
เป็นยังกินบ่ทันอิ่ม
กินบุทันอิ่มมื้อนี้
มื้อนี้กินบ่ทันอิ่มมื้อนี้มาบวชก่อนมื้อนี้
มาสายมาสาย
บ่มาสายมื้อนี้บ่ทันได้ลงช่องบ่
ลูกคนเขาอยู่แต่มาสาย
มื้อนี้ได้ลงช่องยังมื้อนี้ได้ถ่ายแล้วบ่
ยังเลย ยังเลยตอนนี้ลงยังเลยไม่มีเวลา
บ่ มีเวลาโอ้ ดอกไม้ก็งามมื้อนี้คนถือดอกไม้ก็หล่อพร้อมมื้อนี้
งาม แมนก็ว่าเป็นกำนันให้เป็นกำนันมันเลยก็ว่า
โอ้ย แม่น นี่ล่ะช่องทำมาหากินจังซี่ล่ะ ไปเรื่อยๆเลยมื้อนี้
กินน้ำการพี่น้องเอ้ย
อ๋อกินน้ำกันมื้อนี้
กินน้ำการมวนน้ำการ
แม่น มื้อนี้เขามีหยังแห่มื้อนี้
ก็ว่ามีสั่งกับมีอย่างเนาะดนตรีโบราณแม่ตรุษดนตรุษเนาะภาษาเขมรเนาะดนตรุษก็แบบมีกองสองสามกองต้องตุก
บ่ มื้อนี้พ่อนาคสิเต้นบ่มื้อนี้
ไม่จะเต้นบ่ได้หรอก
พ่อนาคมื้อนี้คือสิบ่ฮู้จักเต้นดอกจ้ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้พ่อนาคถือดอกไม้นำหน้าอย่างเดียวเลยค่ะกับแม่นาคจ้ามื้อนี้
โอ้ย
อ๋อ เดี๋ยวมาเบิ่ง เจ๊ไพบุญก่อนจ้าอู้ เจ๊ไพบุญยืนเหี่ยวแล้วโอ้ยเจ๊ไพบุญ อันนี้โอ้วันนี้ ว้ายน้องเหนือบ่มาเลยมื้อนี้ น้องเหนือจะโอ้น้องเหนือกำลังสิมาตัดผมให้อัน
มีคนตัดอีกป่ะครับ
พออยู่แล้ววันนี้ ตัดเลยค่ะวันนี้ ลุงเล่นตัดแล้วบ่ ป้าตัดแล้วบ่
ตัดแล้ว
เฮ้ย ยังบ่ทันตัด
ตัดแล้วมั้ง
เอาลุงเล่น
ไม่เห็นแก๊งมาเลยค่ะ อาจจะมาตอน รถแห่นะคะ
น้องเหนือคือบ่ตัด
น้องเหนือไปตัดให้พ่อตัดทางคุณก่อนแล้ว
ตัดไหนก็ตัดไปโลด
จะได้เขาก็โกนแล้ว
เอาว่าตัดเอาวะ
ไปตัดทางนู้นน้องเหนือ เอาตัดหลายๆโหลด
เมื่อเราบอกเมื่อเราบอก
หนุ่มสุรินทร์ได้ยินคุณ บอกว่าจะมานะคะจะพาหนุ่มสุรินทร์
เอ๊ะแล้วก็นาวใจสู้สัตว์อยู่ไหม
เอากำลังตัดเสร็จแล้วค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ เอามาดูน้องตัก น้องบัวบานก่อนเลยค่ะ วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ให้จับแต่งค่ะ
คุณแม่นาคค่ะวันนี้ผมก็สวยค่ะเลือดปากค่ะปากยังไม่แดงเลยค่ะวันนี้
โอ้ยสามจะบ้านน้ำไผ่
ต้องหาปากก่อน โอ้โหวันนี้เจ๊ไพบูลย์ไม่กินหญ้าเลยค่ะวันนี้ค่ะไม่กินอ้อยเลย สงสัยจะไม่หิวแล้วนี่ ดูบัวบานดีกว่าค่ะ บัวบาน บัวบานกินอย่างเดียวเลยค่ะบัวบานไม่สนใจใครเลยกินอย่างเดียวเลย ดูค่ะ หันหน้าหันหลังแล้วบัวบาน อยากกินอ้อยอย่างเดียวเลยค่ะแต่ไม่กินใบค่ะใบอ้อยไม่กินค่ะ
โลแสนคูณนะ
โอ้
บ่มาบ่
ได้ดินแล้วโพยขึ้นแล้วค่ะโพยขึ้นแล้วโอ้ใส่คนเกลียวแล้วค่ะ
บ่มานะ มาเท่าไหร่ ปะ
โอ้
บ่ท่านมาเห็น
ได้ขนุนมาด้วยค่ะวันนี้ขนุนพ่อเสือพ่อสิงห์ครูสิงห์เอามาค่ะเอามาให้เจ๊ไพบูลย์กินเจ๊ไพบูลย์ยังไม่เห็นเลยค่ะ สงสัยขนุนอยู่ข้างหลังเจ๊ไพบูลย์ยังไม่เห็นเลย ถ้าเห็นนะ เจ๊ไพบูลย์กินอย่างเดียวเลยค่ะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรค่ะโอ้มาดูเดี๋ยว ดูก่อนค่ะมาดูคนเดียวเลยค่ะวันนี้คนเดียวมาแล้วค่ะ ดูคนเดียวเลย คนเดียวเดียวมาแล้วค่ะวันนี้แต่งตัวหล่อเลยค่ะวันนี้